และที่เห็นในขณะนี้เป็นถนน ใน หัวหินนะฮะซึ่ง ขณะนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ น.แล้วก็มีนักท่องเที่ยวปะปายนะ เนื่องจากว่ามีฝนที่ยังโปรยปลายลงมา ซึ่ง ร้านอาหารต่างๆก็คงจะมีนักท่องเที่ยวในช่วงหัวค่ำ ซึ่งเมืองเปลี่ยนเมืองหัวหินน่าจะเป็นเมืองที่ น่าเที่ยวทีเดียวนะครับ ขวามือจะเป็นโรงแรม เฮลตัน เฮลตัน หัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา ถ้าที่เห็นก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มากกว่าชะอำนะครับ และนี่น่าจะเป็นถนนเลียบหาด มีร้านอาหารนานาชาติค่อนข้างเยอะนะครับ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนานาชาติของอินเดีย นะฮะแล้วก็น่าจะร้านนี้น่าจะเป็นของเยอรมันนะครับ ร้านอาหาร ไทยนะฮะร้านขายของที่ระลึกบริษัททัวร์ต่างๆ ในขณะนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งอยู่ห่างจากนี่ประมาณ ยี่สิบ กิโล